ฟื้นฟูด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่างๆให้มันกลับคืนมาเพราะว่าแล้งเกิด พี่น้องประชาชนทำการเกษตร พี่น้องประชาชนหรือที่จะใช้คำว่าเรียกทสมที่ ทุกชิ้นส่วนที่เราทำมามันสามารถเห็นผลและมันจับต้องได้หมดและนำเสนอต่างๆนี้ก็ เป็นส่วนหนึ่งจากที่เครือช่องสะเดาอำเภอเมืองเรานี้นะครับพิกัดต่างๆก็จะครับ ชื่อผู้ประสานงานของเครือข่ายก็คือนายวสันต์ ตำแหน่งประธานทสมตำบลช่องสะเดาครับ หมายเลขโทรศัพท์ที่ทางเครือ ครับข้อมูลต่างๆที่ทางทสมตำบลช่องสะเดาเรามีการกำหนด เป้าหมายในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับครับ เป้าหมายและแผนการต่างๆนะปฏิทินการพูดคุยเราจะมีของเราตั้งแต่มกราถึงธันวาทำได้ตลอดปีนะครับเพราะเรามีกิจกรรมใดๆเราก็จะสอดแทรกสิ่งพวกนี้เข้าไป เพื่อที่ระวังเรื่องปัญหาไฟป่าเพราะว่าเราดูแลเรื่องกล้าไม้เล็กๆตามป่าแล้วก็วัชพืชต่างๆที่มัน ปกคลุมหน้าดินเพื่อที่ไม่ให้เกิดไฟป่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนี่เครือข่ายเราจะดูแลกันตลอดเวลาเพราะว่าการใช้ทรัพยากรกันแบบสิ้นเปลืองตรงไหน เราก็จะเข้าไปดูแลเพื่อที่กันนะครับเครือข่ายทสมเราจะ ช่วยกัน ทำการลอกทำการไล่ตะกอนออกถ่ายทอดความรู้และอื่นๆครับ โดยมีการ ฝึกอบรมเรื่องเกี่ยวกับ การ ดูแลปัญหาไฟป่าแล้วก็ ดูแลทสมต่างๆหรือ พี่น้องประชาชนต่างๆที่เข้ามาศึกษาดูงานใน ปลูกจิตสำนึกให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับ การงานนะครับก็มีการ บอกต่อแล้วก็ใช้ การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับตำบลช่องสะเดาในอดีตเป็นตำบลที่มีความยิ่งขึ้นนะครับและนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาดูงาน นำกลับมาปรับใช้ ให้เข้ากับพื้นที่ดำเนินการ ครับเป็นกิจกรรมต่างๆเริ่มจากกิจกรรมปลูกป่าทำฝายเพาะกล้าผลิตมีประชาชนได้ยึด ถือครองที่ดินอยู่นะครับก็ทำให้เกิดข้อพิพาทเพราะว่าที่ดินแปลงนี้เพราะว่าทาง9ครับ59ครับเริ่มจะคืนให้ทสมเรา ยกแปลงแล้วนะครับครับเราก็มีการ ให้ดูตรงภาพพ.ศ. 2545 ครับเราก็ได้ไปศึกษาเรียนต่อไปเพื่อที่จะปลูกฝังให้กับ เด็กและเยาวชนหรือเครือข่ายต่างๆได้มีความรักความจำ ครับสภาพปัจจุบันนี้ครับเพราะว่า จาก ไร่มันที่ ตรงนี้ก็เลยจัดเป็น ศูนย์เรียนรู้ให้กับ หน่วยงานต่างๆที่สน การปลูกของเรา เราจะไม่ พื้นที่ ป่าเดิมๆครับผมนะครับเพราะว่าการที่ เราจะปลูกต้นไม้อย่างเดียวแต่เราไม่เพื่อที่จะ สร้างความชุ่มชื้น
กำนันซื้อเม็ดมันมา
เพราะว่าไอตัวพรบปี 62เนี่ย ทางกรมอุทยานจะให้ เรารุ่นลูกรุ่นหลานเราสามารถตัดขายได้ด้วยพี่
คนที่ดูแลเฉพาะ
ในโซนโน้น ถ้าเกิดอยู่ๆ
เหมือนกับเอาเขาไป
แต่ถ้าเราทำแบบนี้อัตราการรอด ทดลองชิมดูได้เลยนะครับ
หลอกหลอกเลยหลอก
แรงๆ มันเป็นน้ำผึ้งคาบเกี่ยวมาจากเดือน 5นะ เพราะมันเป็นน้ำผึ้ง
นี่ขนหินนี่มาจากไหน
ใช่ครับ เด็กเยาวชนใครว่างใคร